สบายดียามแลงๆสบายดีน้องเฮ็ดหยังนี่
หมดสวน
หดสวน หดสวนหรือหดผัก
ใช่
หดผักนำเนาะหดผักหดสวนพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้มา ถ่ายน้องเพิ่นหดผักพี่น้องนี่ น้องแอนนา หลังจากเลิกมาจากโรงเรียนก็ หดผัก นี่จะเป็นสวนของน้องเนาะคือปลูกบ่หลายเนาะฮะบ่มีดินบ่บ่มีดินปลูกจ้ะก็เลยปลูกซ้ำนี่โอ้ให้บ่เบาเล่หดสวยฮะ
เอ้ย
ผักกาดนี่เขาเอิ้นอีสานเนาะภาษาเนาะ
ค่ะ จะเอิ้นค่ะคือกันน้องก็บ่ฮู้เหมือนกันว่า
แม่ ผักกาดนี่เด้มันผักบัวเด้
บ่บ่อันนี้
อะดิวบัดผักอันนั้นผักอีคู่ตัวนั้นเด้
บ่ได้
เด้
อันนี้ปลึง
อะดิวปลึง <laughs> แม่นบ่ฮะ
แม่น
ฮะบ่แม่นติคิดตัวติ
แม่น ที่ตัวอีสาน
อะดิวปลึง
อันนี้ปลึง
อะดิวปลึงปลึงหรือปลึง
ปลึง
อะดิวปลึงโอ้ <laughs> อันนี้ผักกาดน้องดาบ่แม่นน้องอันน่างามอีหลีพี่น้องเขียวผักบัวเพิ่นจะว่าอะดิวมันผักอีคู่ตัวนั้นอะดิวปลึงดิวปลึง <laughs> ดุเนาะน้องเนาะหนึ่งคราวแล้วก็มาหดสวนอีกเวียกลายเวียกประจำบ่
ก็เรียกประจำ
เวียกประจำเนาะประจำบ้านเนาะ
แม่น
เวียกแม่บ้านพี่น้องเป็นแม่บ้านแม่เฮือนได้ดีน้องเพิ่นเพิ่นไปตักน้ำอยู่พูนพู้นล่ะพี่น้องอายถ่ายอยู่นี่เด้อ <laughs> ยามแลงๆพี่น้องเบิ่งบาลีสิถ่ายบรรยากาศนี่เราหมู่บ้านให้เบิ่งกลางหลังบ้านนี่ตะเวนพี่น้องตะเวนใกล้จะตกดินแล้วเนาะนี่ทางนี้ก็มาแต่ท่าแต้งพุ่นแหละพี่น้องมาแต่ทางบ้านเบาเล่เนาะมาแล้วก็สิฮอดเฮือนน้องอันนานี่ก่อนพี่น้องนี่เป็นทุ่งนาบ้านเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์หลายปลูกมันอาชีพหลักปลูกมันปลูกข้าวพี่น้องอาชีพเสริมนี่น่าจะแม่นปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อาดิวปลึงอืมกดตัวใดเนาะตัวกดตัวอาดิวปลึงก่อนบ่อืมนี่ ผักกาดงามขนาดไว้ขายบ่เนาะ
บ่
ฮะ
กิน
ปลูกกินเอง
อืม
อืม
บ่พอเด้อ
บ่พอขายดอกเนาะ
อืม
แบบเอาไว้กินในครอบครัวนี่แหละพอเพียง
อืม
เนาะ
อืม
อืมส่วนมีจักอันบ่าวสิหดซอย
อันเดียวเลย
อาจะได้ใช้น้องทายให้อ้ายสิหดนี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตตามบ้านนอกเนาะบ้านนอกของนาชนบทพี่น้องเขาเจ้าก็จะปลูกผักปลูกมีไว้กินแบบเดียวกับน้องด้าเนาะน้องด้าก็จะปลูกผักคือการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบพอเพียงพี่น้องนี่ทางบ้านเขาเจ้าเนาะทางในเบาเล่ก็เคยเข้าเลยพี่น้องโอ้ในบ้านพุ่นแหละถ่ายกวนให้เบิ่งแล้วเนาะก็บ่อยากเข้าไปอีกพี่น้องย้าน เอฟ ซี เบื่อก็เลยมาหาน้องๆเนาะโดนๆมาหาเพิ่นเทื่อนึงมื้อนี้ก็พาเพิ่นไปในเมืองพุ่นแหละกับน้องลี่ไปกินตำตำทะเลบ่ตำรวมทะเลสุกเพิ่นว่าบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นว่าแซ่บบ่น้อง
แล้ว
แซ่บเนาะเย็บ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 บ่
เดียว
เย็บภาษาบ้านเพิ่นสิว่าเย็บแซ่บเย็บ <laughs> อืมเปียกเด้ <laughs> กดน้ำมีแต่ยิ้มตลอดแล้วนะเพิ่นอารมณ์ดีพี่น้องๆเพิ่นนะยิ้มเลยยิ้มให้ผู้บ่าวเนาะ <laughs> แต่ผู้บ่าวอยากมาหดซอยนี่ได้บ่
ได้
อยากได้จักคนมาหดนี่อยากได้คนมาหดจักคนคนเดียวเนาะเอาคนจริงใจบ่
แม่น
อืมคนจริงใจเนาะคนคิดตัวบ่เอาเนาะ <laughs> บ่เอาอันนี้ก็เป็นมันต้นพี่น้องนี่น้องเพิ่นตัดไว้มันต้นโอ้เพิ่นไว้ตากนี่ท่านแห้งยังท่านแห้งซิพี่น้องนี่จะเป็นมันต้นเนี่ยก็จะแห้งแน่เลยมันต้นมันสับปะหลังภาพก็บ่อยากแจ้งเด้อพี่น้องอยากมืดๆเลยก็บ่มืดปานใดอยากค่ำเนาะนี่ผักน้องแอนนาถ้า เอฟ ซี อยากได้เฟซน้องก็คอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวบ่าวเล่สิไปเฮ็ดคลิปขอเฟซเพิ่นให้ เอฟ ซี เนาะน้องเพิ่นก็เป็นคนดุคนขยันนักเรียนพี่น้องปีหน้าก็เรียนจบเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเรียนจบปีหน้าผักก็งามงามนะเขียวเลยโอ้ ยามเช้าก็ฮดคือกันบ่ฮะฮดคือกันเออคิดว่าฮดแต่ยามแลงมื้ออื่นไปโรงเรียนมื้ออื่นเนาะมื้อนี้วันจันทร์พี่น้องน้องบ่ได้ไปมื้ออื่นวันข้านน้องไปเรียนอืมใกล้สิแล้วแล้วยังอีกนานเดียวยังนั้นนี่จะเป็นอดิวเนาะอดิวธรรมดาตัวนั้นจะเป็นอดิวปลึ้งพี่น้องผักอีคูเนาะต่างประเทศฝั่งไทยเขาเอิ้นผักอีคูนี่จักจังไดเนาะถ้าไผฮู้ก็บอกเบาเหล่นะเด้อนี่อยู่ลาวจะว่าผักอีคูเนาะนี่ภาษาลาวภาษาชนเผ่ากะโตจะว่าอดิวอดิวปลึ้งทางภาษาทางฝั่งไทยเบาเหล่ก็บ่ฮู้เนาะว่าเขาเอิ้นอีผักอีสังตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกเบาเหล่หน่อยเด้อปุ่นเวียดก็จะไปขายเครื่องพี่น้องปุ่นเวียดก็จะขายเครื่องอยู่พูนขี่รถจักรเลาะขายเครื่องอากาศทางบ้านน้องแบบว่าอยากฮ้อนพี่น้องเนาะอยากออกแบบฮ้อนๆบ้านเพิ่นพอดีอยู่สิหนาวก็บ่หนาวเนาะทางบ้านเบาเหล่จะหนาวน้องเมื่อยเลยบ่ฮะเมื่อยเนาะถ้าไผได้น้องไปคล้องใจนี่โอ้คือสิดีเนาะแม่นบ่ <laughs> เพิ่นให้แล้วเลยชั่วเดียวก็เทินแล้วบ่แล้วพี่น้องเรียบร้อยบ่
ยัง
ยังอีกบ่
อันนั้นก็ยังทันแล้ว
อืม อันนี้น้องอันนี้อาจจะขอถามในนี่นี่อาจเห็นแต่บางอย่างเลยในอีสังนั่น
ในผัก
ในพัก
แม่น
เออ
บอก
โอ้นี่เป็นในพักในพักอีสัง
ในผักบอกอันนั้น
ผักกาดดอก
แม่น
โอ้สิเอาไว้เฮ็ดแนวบ่
แม่น
นี่เป็นในผักกาดดอกพี่น้องเพิ่นจะเอาไว้เฮ็ดแนวอ้ายคิดว่าในอันนั้นทำอิฐในอีสังวะในใจอ้ายนะมีแต่เจ้า <laughs> โอ้เว้าหยอกเว้าหัวน้องเพิ่นพี่น้อง นี่เนาะถ่ายให้เบิ่งพี่น้องก็ประมาณนี้แหละ อาจจะฝ่าเบื่อกันเด้อสิว่าถ่ายแต่คลิปเก่าๆเก่าๆพี่น้องแต่ว่าบ่เลยก็ อยากให้ทุกคนรู้เนาะวิถีชีวิตของสาวบ้านกันดอนในแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ น้องดาก็เฮ็ดแบบนึงน้องอนนาก็เฮ็ดแบบนึงน้องหอมก็เฮ็ดแบบนึงเนาะ ไปถ่ายให้เบิ่งหลายๆพี่น้อง ถ้าเบื่อก็คอมเมนต์บอกได้เนาะบ่เลยก็สิไปเฮ็ดคลิปบ่อนใหม่บ่อนอื่น น้องเพิ่นแบกน้ำผู้เดียวบ่เลยว่าสิซอยก็บ่มีมือกล้องซั่นพี่น้อง ก็เลยให้น้องเพิ่นถือผู้เดียว น้องเพิ่นขาวๆเลย เทียบเท่ากับน้องดาพุ่นแหละ แล้วแล้วเนาะ เมื่อยเนาะ อืมเก่งหลายเก่งหลาย สู้ๆแล้วแล้วพี่น้องน้องฮดพัก มาถ่ายให้เบิ่ง อืม ฮดหวานหางแคอีกบ่นี่ หึ หวานหางแคนี่มันดียังน้องน้องเอามาปลูกไว้ น้องเอาไว้เฮ็ดอีสาน
โอ้ยขาน่ะ
ทานา
แม่น
โอ้ทานานี่ได้บ่
ได้
มันบ่คันบ่
บ่รู้ว่าคนอื่นมันคันบ่แต่ว่าเราทามันบ่คัน
เออเอาไว้ทานา
แม่น
หวานหางแคเพิ่นจะไว้ทานาพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ ติดตามวิถีชีวิตน้องเพิ่นยามแลงๆก็อาจจะได้จบคลิปไว้ไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคน บ๊ายบาย เอฟ ซี นะ ฝากให้ เอฟ ซี ติดตามช่องเบาเล่หน่อยติแฮง เอฟ ซี ก็บ่ติดตามช่องเลย ฝากไว้ฝากให้ เอฟ ซี ติดตามช่องเบาเล่หน่อยเด้อว่า
อันนั้นก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะอันนั้นติดตามช่องเบาหลีเด้อ
<laughs> เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
โดยเพื่อเป็นกำลังใจ
แม่นอ่าฝากให้ติดตามเด้อทุกคน บ๊ายบายเพิ่นติติ อืม <laughs> ไปพี่น้องกลับบัดนี้เนาะไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะอย่าลืมฝากติดตามเนาะตามที่น้องเพิ่นบอกน้องเพิ่นบอกแล้วได้ให้ติดตาม <laughs> เป็นส่วนเพิ่น คลิปนี้เขาก็คำว่าสบายดีสบายดีบำส่วนพี่น้อง สบายดีสวัสดีเนาะโอ้ตะเวนก็ตกบ่เลยก็สิได้กลับเมื่อแล้วเนาะ